ขณะที่วันนี้นะคะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ค่ะย้ำทำการเกษตรนะคะจำเป็นเรื่องของการเรื่องขององค์ต้องนำองค์ความรู้เทคโนโลยีนะคะนวัตกรรมใหม่ๆไปปรับใช้ให้ทันต่อสถานการณ์ค่ะ ศาสตราจารย์ดรนฤมล ภิญโญสินวัฒน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เป็นประธานเปิดกิจกรรมวันถ่ายทอดเทคโนโลยีเพื่อเริ่มต้นฤดูการผลิตใหม่ณอาคารอเนกประสงค์โรงเรียนพิปูนสังครักษ์ประชาอุทิศอำเภอพิปูนจังหวัดนครศรีธรรมราชโดยมีนายอัคราพรหมเผ่ารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์พร้อมคณะผู้บริหารกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นายวิทยาเขียวรอดรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราชหัวหน้าส่วนราชการรวมถึงพี่น้องประชาชนเข้าร่วมในพิธีเปิดค่ะ
ซึ่งทางด้านกระทรวงเกษตรและสหกรณ์มีนโยบายให้หน่วยงานในสังกัดร่วมกันจัดกิจกรรมวันถ่ายทอดเทคโนโลยีเพื่อเริ่มต้นฤดูการผลิตใหม่หรือที่เรียกว่างาน Field Day โดยหน่วยงานในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์บูรณาการการทำงานร่วมกันในการสนับสนุนเกษตรกรให้มีการเรียนรู้ในการวางแผนการผลิตและประยุกต์ใช้เทคโนโลยีใหม่ผ่านกลไกศูนย์การเรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตรเพื่อนำไปสู่การลดต้นทุนเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตและการบริหารจัดการสินค้าเกษตรตลอดห่วงโซ่อุปทานและขณะนี้ค่ะกำลังเข้าสู่ฤดูการผลิตไม้ผลเศรษฐกิจที่สำคัญของภาคใต้โดยเฉพาะทุเรียนพื้นที่ภาคใต้ตอนบนนะคะก็เป็นการผลิตทุเรียนคุณภาพเพื่อส่งออกไปต่างประเทศโดยเฉพาะในประเทศจีนก็จำเป็นที่จะต้องส่งเสริมและสร้างการรับรู้ให้เกษตรกรผลิตทุเรียนคุณภาพตามมาตรฐาน จี เอ พี ทั้งนี้นะคะบางพื้นที่เนี่ยผลผลิตจะออกในช่วงต้นฤดูการผลิตต่อเนื่องจากภาคตะวันออกเช่นในจังหวัดนครศรีธรรมราชบางส่วนได้แก่อำเภอพิปูน ลานสกา ฉวาง และอำเภอช้างกลางค่ะ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะคะได้เปิดเผยค่ะว่ากิจกรรม One Field Day จะช่วยกระตุ้นให้เกษตรกรเริ่มต้นการผลิตในปีการเพาะปลูกใหม่โดยใช้เทคโนโลยีนวัตกรรมการเกษตรที่มีความเหมาะสมกับพื้นที่มุ่งเน้นการป้องกันการผลิตทุเรียนด้อยคุณภาพออกสู่ตลาดสอดคล้องกับนโยบายของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ในการปรับเปลี่ยนโครงสร้างการผลิตในภาคเกษตรไปสู่สินค้าการเกษตรและผลิตภัณฑ์ที่มีมูลค่าสูงเพื่อสร้างรายได้และพัฒนาคุณภาพชีวิตให้กับเกษตรกรค่ะ